ครับผมหลังจากที่ประกอบเสร็จแล้วก็โปรแกรมเสร็จนะครับ ก็จะมา test นะครับ สัญญาณ sine wave นะครับ ก็สัญญาณ sine wave นี่ออกสวยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะ test feedback นะครับ ในการรักษาระดับแรงดันว่าว่านิ่งแค่ไหนนะครับ ดูนะครับ ก็คืออาผมตั้ง feedback ตรงนี้ไว้นะครับเนี่ยตรงนี้ตรงนี้ไว้ที่ สิบ วี นะครับ สิบ วี โดยใช้ supply ที่ สิบหก วี นะครับ เป็น sine wave นะครับ แล้วทีนี้ผมจะนะครับ ปรับแรงดันขึ้นที่สัก ยี่สิบ นะครับ ยี่สิบ วี นะครับนะใช่ไหมเห็นไหมครับ แรงดันก็จะนิ่งอยู่ที่ สิบ วี นะครับ sine wave นะครับเดี๋ยวผมจะลดแรงดันลงนะครับ ลดแรงดันลงที่ สิบเจ็ด นะครับอ่าครับ ก็จะอยู่ที่ สิบ วี เหมือนเดิมนะครับ สัญญาณ sine wave สวยนะครับ แล้วก็ซอฟต์แวร์ตัวนี้ใช้ได้นะครับ ก็จะแก้ไขตรงนี้ที่ inductor นะครับ ก็คือตัวนี้ค่ามันไม่ตรงเท่าไหร่นะครับ ถ้าถ้าเราคำนวณแล้วพันใหม่เนี่ย จะเสถียรกว่านะครับ